สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฎหมายที่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะ เวลาต้องไปติดต่อหน่วยงานรัฐเนี่ยต้องเจอแน่ๆ คือพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ แล้วก็มีแก้ไขเพิ่มเติมด้วย กฎหมายนี้เหมือนเป็นเอ่อกติกาหลักเลยว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องทำอะไรยังไง ให้มันแฟร์ๆแล้วก็เร็วด้วย ซึ่งมันกระทบสิทธิหน้าที่เราเต็มๆเลยค่ะ
ใช่ครับ สำคัญมากจริง ๆ ครับ พรบนี้เนี่ยเป็นเหมือนกฎหมายกลางเลยนะ ที่วางหลักเกณฑ์ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองส่วนใหญ่ใช้ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมการหรือการดำเนินการต่างๆ เพื่อไปสู่สิ่งที่เรียกว่าคำสั่งทางปกครอง
คำสั่งทางปกครอง อ๋อ เช่นพวกใบอนุญาต อนุมัติต่างๆ หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ พวกการอนุญาต อนุมัติ รับจดทะเบียนที่มันกระทบสิทธิหรือหน้าที่ของคนใดคนหนึ่งนะครับ คือคำสั่งทางปกครองตามนิยามในมาตรา ห้า เลย แล้วคำว่าเจ้าหน้าที่ก็คือคนที่ใช้อำนาจรัฐนั่นแหละครับ แต่ก็ต้องรู้ไว้นิดนึงว่า ไม่ใช่ทุกเรื่องของรัฐจะอยู่ใต้กฎหมายนี้นะครับ
อ๋อ มีข้อยกเว้นด้วยเหรอคะ
มีครับ อย่างงานของรัฐสภา ครม ศาล หรือเรื่องนโยบายเพียวๆ การทหารบางเรื่อง พวกนี้ก็ไม่ได้ใช้พรบนี้นะครับ ตามมาตรา สี่ เป้าหมายจริง ๆ ของกฎหมายนี้ก็คือ สร้างมาตรฐานความเป็นธรรม โปร่งใส แล้วก็ให้มันมีประสิทธิภาพ ป้องกันการใช้อำนาจไม่ถูกไม่ควรด้วย
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ งั้นเรามาเจาะกันเลยดีกว่าค่ะว่ากฎหมายนี้ให้สิทธิอะไรกับประชาชนอย่างเราๆบ้าง เวลาไปติดต่อราชการก่อนที่เขาจะมีคำสั่งอะไรออกมาเนี่ยค่ะ
ครับ ประชาชนหรือที่กฎหมายเรียกว่าคู่กรณีเนี่ยนะ มีสิทธิสำคัญสำคัญอยู่หลายอย่างเลย อย่างแรกเลยคือ สิทธิที่จะได้รับแจ้งข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้อง แล้วก็สำคัญมากคือ ต้องมีโอกาสได้ชี้แจง แสดงความเห็น หรือเอาหลักฐานไปให้เขาดูก่อน
อ๋อ คือให้เราได้พูดก่อนตัดสินใจ
ใช่ครับ ให้โอกาสโต้แย้ง แสดงหลักฐานตามมาตรา สามสิบ เลย เว้นแต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนจริง ๆ หรืออาจจะกระทบประโยชน์สาธารณะมาก ๆ อันนั้นก็อาจจะยกเว้นไป
การได้ชี้แจงก่อนนี่สำคัญมากเลยนะคะ เหมือนรับฟังความสองฝ่ายเลย
ถูกต้องครับ แล้วก็มีสิทธิขอตรวจดูเอกสารที่จำเป็นด้วยนะ เอกสารที่เขาใช้พิจารณาเรื่องของเราเนี่ย ขอเข้าไปดูได้ ตามมาตรา สามสิบเอ็ด
ดูได้หมดเลยเหรอคะ
เอ่อ ก็อาจจะมีข้อยกเว้นบ้าง ถ้าเป็นข้อมูลที่ต้องเก็บเป็นความลับจริง ๆ ตามมาตรา สามสิบสอง นะครับ แล้วก็แน่นอนเรามีสิทธิมีทนายความหรือที่ปรึกษามาช่วยดูเรื่องให้ได้ หรือจะตั้งตัวแทนมอบอำนาจให้คนอื่นไปทำแทนก็ได้ครับ
ดีเลยค่ะ เหมือนมีตัวช่วย แล้วสั่งเจ้าหน้าที่ล่ะคะ เขามีหน้าที่อะไรกับเราบ้างในขั้นตอนนี้
เจ้าหน้าที่ก็มีหน้าที่อำนวยความสะดวกนะครับ อย่างมาตรา ยี่สิบเจ็ด ก็บอกว่าต้องให้คำแนะนำเรื่องคำขอ เอกสารต่างๆ ให้มันถูกต้อง แล้วหัวใจสำคัญเลยคือ ต้องพิจารณาเรื่องอย่างเป็นกลาง ห้ามมีส่วนได้เสียเด็ดขาด
อ๋อ ห้ามมีส่วนได้เสีย
ใช่ครับ ถ้าเจ้าหน้าที่คนไหนมีเหตุตามมาตรา สิบสาม เช่น เป็นญาติ หรือมีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง ก็พิจารณาเรื่องนั้นไม่ได้เลย ต้องเปลี่ยนคนตามมาตรา สิบหก กฎหมายใหม่ๆ อย่างฉบับที่ สอง ก็เพิ่มเรื่องกรอบเวลาด้วยนะ ว่าพอได้เอกสารครบแล้ว ก็ควรจะออกคำสั่งภายในเวลาอันควร อย่างมาตรา
สามสิบเก้าทับหนึ่ง
พอออกคำสั่งเป็นหนังสือมา ก็ต้องบอกเหตุผลด้วยนะ ว่าใช้ข้อเท็จจริงอะไร ข้อกฎหมายอะไร แล้วก็ต้องแจ้งสิทธิอุทธรณ์ด้วย ตามมาตรา สามสิบเจ็ด กับ สี่สิบ ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ มีทั้งสิทธิเราหน้าที่เขาค่อนข้างครบถ้วนนะคะ แล้วถ้าเออสมมุติว่าเราได้คำสั่งมาแล้ว แต่เราไม่โอเค ไม่เห็นด้วยจริง ๆ ทำยังไงได้บ้างคะ
ช่องทางหลักๆ เลยคือ การอุทธรณ์ครับตามมาตรา สี่สิบสี่ โดยทั่วไปต้องยื่นภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่ง
สิบห้า วันต้องรีบเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ต้องรีบนิดนึง ยื่นอุทธรณ์ต่อเจ้าหน้าที่ที่ออกคำสั่งนั่นแหละครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะพิจารณาเอง หรือส่งให้ผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไปพิจารณาตามมาตรา สี่สิบห้า ซึ่งคนพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยเขาก็จะดูใหม่หมดเลย ทั้งข้อเท็จจริง ข้อกฎหมาย แล้วก็ความเหมาะสมด้วย ดูรอบด้านเลยครับ ตามมาตรา สี่สิบหก
นอกจากอุทธรณ์มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีเรื่องการเพิกถอนคำสั่งด้วย คือเจ้าหน้าที่เองหรือผู้บังคับบัญชา อาจจะยกเลิกคำสั่งนั้นได้ ถ้าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่แรกก็เพิกถอนได้ แต่ต้องดูเรื่องความสุจริตของคนที่ได้ประโยชน์ไปแล้วด้วยนะ อาจจะต้องมีการเยียวยาตามมาตรา ห้าสิบถึงห้าสิบสอง หรือแม้แต่คำสั่งที่เคยชอบด้วยกฎหมาย ก็อาจถูกเพิกถอนได้เหมือนกัน ถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนไป เช่น กฎหมายเปลี่ยน ข้อเท็จจริงเปลี่ยนตามมาตรา ห้าสิบสาม สุดท้ายก็คือ การขอให้พิจารณาใหม่ อันนี้ในกรณีที่เรามีหลักฐานใหม่ๆที่สำคัญ เพิ่งมาเจอหลังมีคำสั่งไปแล้ว ก็ขอให้เขาดูใหม่ได้ตามมาตรา ห้าสิบสี่ ครับ
มากค่ะ ถ้ามีคำสั่งออกมาแล้ว แต่คนที่ไม่เห็นด้วย หรือคนที่มีหน้าที่ต้องทำตามคำสั่งเนี่ยไม่ยอมทำ โดยเฉพาะพวกคำสั่งให้จ่ายเงิน หรือให้ไปทำอะไรสักอย่าง หรือห้ามทำอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ รัฐจะบังคับยังไงคะ
อ่า อันนี้คือเรื่องการบังคับทางปกครองครับ ซึ่งพรบฉบับที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเขาแก้ไขเรื่องนี้เยอะเลย เพื่อให้มันบังคับได้จริงจังมากขึ้น ถ้าเป็นคำสั่งให้จ่ายเงินนะ เช่น ค่าปรับ ภาษีค้าง ขั้นตอนคือเขาจะส่งหนังสือเตือนมาก่อน
เตือนก่อน
ใช่ครับ เตือนแล้วยังเฉย คราวนี้จะมีการตั้งเจ้าพนักงานบังคับทางปกครองขึ้นมาเลย ตามมาตรา หกสามเจ็ด หน้าที่คือมายึดหรืออายัดทรัพย์สินเรานี่แหละ เอาไปขายทอดตลาดใช้หนี้
โห ยึดอายัดได้เลยเหรอคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็มีอำนาจไปสอบถามข้อมูลทรัพย์สินเราจากแบงก์จากกรมที่ดินได้ด้วยนะ ตามมาตรา หกร้อยสามสิบ หรือจะขอให้กรมบังคับคดีของศาลช่วยจัดการให้ก็ได้ ตามมาตรา หกร้อยสิบห้า ครับ
โหขั้นตอนเข้มข้นเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าไม่ใช่คำสั่งให้จ่ายเงินล่ะคะ เป็นคำสั่งให้ทำหรือห้ามทำอะไรแบบนี้
ถ้าเป็นคำสั่งให้กระทำหรือละเว้นการกระทำก็ต้องมีหนังสือเตือนก่อนเหมือนกันครับ ตามมาตรา หกร้อยสามสิบสอง เตือนแล้วยังฝ่าฝืน คราวนี้มาตรการจะต่างไป มี สอง อย่างหลักๆ ตามมาตรา หกร้อยสามสิบเอ็ด อย่างแรกคือเจ้าหน้าที่อาจจะเข้ามาทำเองเลย หรือจ้างคนอื่นมาทำแทน
ทำเองเลย
ใช่ครับ เช่น สั่งให้รื้อตึกผิดกฎหมาย เจ้าของไม่รื้อใช่ไหม เจ้าหน้าที่ก็จ้างผู้รับเหมามารื้อเองเลย แล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย คนฝ่าฝืนต้องจ่ายนะ แถมบวกเงินเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีด้วย
โอ้โห แรงอยู่ค่ะ แล้วอีกอย่างคืออะไรคะ
อีกอย่างคือ สั่งปรับเป็นรายวันเลยครับ เรียกว่าค่าปรับบังคับการ ปรับได้ไม่เกินวันละ ห้าหมื่น บาท อัตรา หกสามสองสาม แล้วถ้าสุดท้ายไม่ยอมจ่ายค่าใช้จ่ายที่รัฐทำแทนให้ หรือไม่จ่ายค่าปรับบังคับการที่โดนปรับรายวันเนี่ย
ก็จะโดนอะไรต่อคะ
ก็จะถูกนำไปสู่กระบวนการบังคับให้ชำระเงิน คือการยึดอายัดทรัพย์สินต่อไปอีกทอดหนึ่ง ตามมาตรา หกสามสองสี่ ครับ วนกลับไปเรื่องยึดทรัพย์เหมือนเดิม
ฟังดูแล้วกฎหมายนี้คือวางกรอบวางกติกาที่เอ่อค่อนข้างละเอียดมากเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มยื่นเรื่องไปจนถึงการบังคับใช้คำสั่งเลย สรุปง่ายๆก็คือ เป็นโครงสร้างว่ารัฐต้องทำกับเรายังไง แล้วเรามีสิทธิอะไรบ้าง เพื่อให้มันยุติธรรมคาดการณ์ได้
ถูกต้องครับ หัวใจคือการสร้างสมดุลนั่นแหละครับ ระหว่างอำนาจรัฐกับสิทธิของประชาชน แม้จะดูซับซ้อนนะ แต่ก็พยายามวางกลไกไว้ ทั้งการให้โอกาสโต้แย้ง การอุทธรณ์การทบทวน แล้วก็การบังคับใช้ที่ชัดเจน การแก้กฎหมายรอบล่าสุด โดยเฉพาะฉบับที่ สาม เรื่องบังคับทางปกครอง ก็ชัดเจนว่าต้องการให้กฎหมายมันมีผลในทางปฏิบัติมากขึ้นจริง ๆ
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อเจตนารมณ์ของกฎหมายคือเพื่อความเป็นธรรมและประสิทธิภาพ การที่เราเข้าใจกติกาเหล่านี้ จะช่วยให้เราไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป หรือคนทำธุรกิจ สามารถติดต่อราชการได้อย่างเอ่อมั่นใจมากขึ้น หรือรู้ช่องทางมากขึ้นได้ยังไง แล้วในโลกความจริงมันยังมีความท้าทายอะไรอีกไหม ที่ทำให้เป้าหมายของกฎหมายนี้ อาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อย ก็เป็นคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันดูนะคะ